เมื่อหมอสองคนต้องมาชันสูตรศพชายคนหนึ่ง แล้วก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าในกระเพาะอาหารมีข้อความลับซ่อนอยู่ครับบรรทัดสุดท้ายเขียนไว้ว่า ห้ามบอกเรื่องนี้กับลูกสาวเด็ดขาด แต่ที่พีคก็คือหนึ่งในหมอที่ชันสูตรศพก็คือ ลูกสาวนั่นเองครับเพราะลูกสาวเป็นหมอ และข้อความนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ทำไมต้องเขียนไว้ในกระเพาะอาหาร ถ้าอยากจะรู้ความจริงคืออะไรเนี่ยต้องไปอ่านเล่มนี้ครับกับคดีฆาตกรรมนกกระเรียนพันตัว เรื่องนี้เนี่ยจะกล่าวถึงแพทย์สาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าจีฮายะครับที่พ่อของเธอเนี่ยเป็นโรคมะเร็ง แล้วพ่อของเธอเนี่ยเป็นอดีตตำรวจที่เก่งกาจเอามากๆกำลังตามสืบเรื่องของฆาตกรต่อเนื่องที่ชื่อว่านกกระเรียนพันตัว ที่เหยื่อของนกกระเรียนพันตัวเนี่ยมันคือเด็กๆครับและมันได้ก่อคดีไปถึง 5 คดีด้วยกัน ก่อนที่จะหายตัวไปตลอด 28 ปีที่ผ่านมา ทีนี้ครับเมื่อนกกระเรียนเลิกก่อคดี ตัวพ่อของจีฮยะเนี่ยก็ลาออกจากการเป็นตำรวจไปเป็นยาม เพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับแล้วเมื่อ 28 ปีผ่านไป พ่อของจีฮยะก็เสียชีวิตลง ตัวจีฮยะได้ทำการชันสูตรศพพ่อของตัวเองครับ คือโดยปกติเนี่ยญาติจะไม่สามารถชันสูตรศพได้นะ ถึงแม้ว่าญาติจะเป็นหมอนะครับ แต่ว่าจีฮยะขอเป็นกรณีพิเศษ จริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องชันสูตรศพก็ได้ เพราะว่าพ่อเนี่ยตายด้วยสาเหตุธรรมชาติ คือเป็นมะเร็ง แต่พ่อเนี่ยได้ขอไว้ก่อนตายว่าถ้าเขาตายเนี่ยชันสูตรศพเขาด้วย จียะก็ไม่เข้าใจว่าชันสูตรทำเพื่อ แต่ว่าในเมื่อมันเป็นความต้องการของพ่อ จียะก็เลยตัดใจที่จะเข้าไปร่วมในการชันสูตรศพครั้งนี้ด้วย ก็ดันเจอข้อความลับในกระเพาะอาหารเว้ย โดยมันเป็นตัวเลขอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกหรอก แต่ว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นบอกว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับลูกสาวผมเด็ดขาด ลูกสาวได้ยินอย่างนี้ลูกสาวก็ยิ่งอยากรู้ดิ เฮ้ยพ่อซ่อนความลับอะไรเอาไว้ แล้วพอพ่อเสียชีวิตได้ไม่กี่วันเท่านั้นเองเนี่ยนกกระเรียนพันตัวที่หยุดก่อคดีไปมากกว่า 28 ปี มันก็เริ่มก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง สรุปแล้วพ่อของเธอกับนกกระเรียนเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ถ้าใครอยากรู้นะครับจิ้มที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะ